ครับผมก็สวัสดีนะครับ สวัสดี พี่น้องสุภูสุขคนเนาะ คลิปก่อนนะครับ ได้ลงบน2ตัวมาตัวทุกสูตรนะครับ ที่มีให้นะ ได้8กับ2ได้8กับ3อันนี้ก็8กับ3 9กับ6 2กับ3นะ แต่ละสูตรละสูตร <coughs> มันเป็นสูตรเก่านะครับที่เข้ามาแล้วมันก็มี สูตรหนึ่งที่หลุดไปนะครับ นะอันนี้5กับ0 6กับ1มันออก0 6 3นะมันเข้าเลข0กับเลข6แต่ว่าสูตรนี้หลุดก็คือ ได้9กับ6นั่นแหละมันหลุดไปเอามาเสริมให้ แล้วก็สูตรนี้นะครับได้0กับ1มัน ซึ่ง มันชนกันเยอะที่สุดก็คือ8กับ3นะ แล้วก็2 2 3 9 6 8ถ้าเลข9กับเลข6ในสูตรเก่ามันหลุดนะครับอันนี้มันเป็นสูตรเก่าทั้งนั้นแหละที่เอามาลงให้ <coughs> เนี่ย สูตร นะครับได้2กับ3 3กับ8 8กับ3นะ แล้วมันมีเลขอีกคู่หนึ่งนะที่ยังไม่ได้จับนะครับ อันนี้จับทั้งหมดมันจะได้9ชุดนะครับอันนี้เป็นเลข3ตัวนะ3ตัว ให้วิ่ง3รอง8นะครับ เลขบนนะ เดี๋ยวผมจะเสริมให้อีกสูตรหนึ่งมันเป็นสูตรเก่านั่นแหละ เนี่ยผมจะใส่สูตรนี้ สูตร ร้อยบวกหน่วยนั่นแหละซึ่งมันดังไปแล้ว พอมันดังปุ๊บงวดที่แล้วหลุดเลยนะครับร้อยบวกหน่วยนี่ไอ้จริงแล้วนะ ก่อนหน้านั้นมันกะ เนี่ยถ้าบวก8บวก2เป็น10ได้เลข0มันมีเข่าตรง6บวก5เป็น11ได้เลข1มันจะมีเพิ่มแต้มลดแต้มนะครับ นะมันเป็นสูตรเก่าแต่ ตอนที่ <coughs> เขาเจ้าเอาไปลงแล้วมันดังกันก็คือเริ่มจากวันนี้เพราะว่าบวกแล้วมันได้ตรง9บวก1เป็น10ได้เลข0 9บวก0ได้9นะครับ0บวก7ได้7 7บวก7เป็น14ออก5 4 4นะมันช่วงหลังมันเข่าตรง พอตรงๆมา ประมาณ 4-5 งวด แล้วงวดที่แล้วนะมันดังที่82นะเพราะว่า9บวก เนี่ย9บวก9เป็น18มันได้เลข8นะครับ แล้วอีกสูตรหนึ่งสูตรประกบกันมันได้เลข2มันดังที่82นะงวดที่แล้วนะครับ มา <coughs> ผมก็จะใส่สูตรเก่านี่แหละสูตรนี้นะครับสูตรนี้ แต่ว่า มันสิกระชับขึ้นมาอีก นะ ก็คงเป็นตัวนี้แหละเนี่ย ผมจะให้มันเหลือ2ตัวเด้อ ให้มันเหลือ2ตัวเหลือ2ตัวยังไง5บวก0นะครับเนี่ย5บวก0ได้เลข5เขาใส่เป็นเลขตัวแทนนะ ถ้าเลขตัวแทน พี่น้องไม่รู้ก็นี่แหละบวก5คงที่นะครับ คงที่ก็คือเลข5อีกตัวหนึ่งนะ5บวก0ได้5นะได้5กับ0นะเพราะว่า5บวก5ได้เลข10ได้5กับ0ออกที่4 5 3นะครับเลข5เนี่ยมันจะเป็นเลข5นะครับ ที่เข้าจุดนี้แล้วก็4บวก3ได้7 7บวก5เป็น12ได้เลข2ได้7กับ2มันออก7 8 2นะกระชับให้มันเหลือ2ตัวนะครับได้7กับ2ถึงมันออก7 8 2เข้า2ตัวนะครับ งวดต่อไปนะครับ7บวก2 7บวก2เท่ากับ9 9บวก5ได้กับ14เนี่ยผมลงปากกาแล้ว9บวก5คงที่ได้14ได้9กับ4นะครับ ผลออกที่4 7 8เลข4ไปที่หลักร้อยกระซังมันไปหลักใดกระซังมันเขาหาเด่นบน2ตัวมาตัวนะครับ อันนี้เขาที่เลข5เนาะ <coughs> งวดต่อไป4บวก8เป็น12ได้2 2บวก5เท่ากับเลข7ได้2กับ7ผลออก8 1 2เลข2นะครับ เอาสิกระชับขึ้น งวดต่อไป8บวก2เท่ากับเป็น10ได้เลข0 0บวก5ได้5ได้0กับ5 2กับ7 0กับ5ผลออก2 0 2เลข0นะครับ เอาคิดให้มันกระชับขึ้นนะครับจาก3ตัวให้มันเหลือแค่2ตัวนะ เป็นสูตรนี่ละ สูตรดังนี่ละแต่ว่า มาเฮ็ดอีกแบบหนึ่งนะครับ งวดต่อไป2บวก2นะครับ2บวก2เป็น4 4บวก5เท่ากับ9ได้4กับ9ผลออกที่4 4 6นะครับ เลข4 ไป10กับร้อยกระสร้างมันอันนี้0หลัก10 2หลักหน่วยนะ เพราะว่าเขาหา บน2ตัวมาตัวงวดต่อไปนะครับ6 4บวก6นะครับ4บวก6เป็น10ได้เลข0 0บวก5ได้5นะได้0กับ5ผลออกที่951เลข5นะครับ ไปที่ตำแหน่งหลัก10งวดต่อไป9บวก1นะครับ9บวก1เป็น10ได้เลข0ได้0กับ5ผลออก990นะครับเลข0ไปที่ตำแหน่งหลักหน่วย เนี่ย9บวก0เท่ากับ9ได้9กับ4นะครับงวดนี้ ผลออกที่097เลข9ไปที่ตำแหน่งหลัก10นะครับ อันนี้เลข0อันนี้เลข9เนี่ย <coughs> มันเป็นทางเดินของตัวเลขนะครับ บน2ตัวมาตัวนะ ก็น่าสนใจคือกันนะครับแล้วมันเดินยาวนะครับ0บวก7 0บวก7ได้เลข7นะครับ7บวก5เป็น12ได้7กับ2ผลออกที่757เลข7นะครับ ไปที่ร้อยกับ หน่วยเพราะว่ามันออกเบิ้ลนะครับออกเบิ้ล งวดต่อไปนะครับ7บวก7เป็น14ได้เลข4 4บวก5เท่ากับ9ได้4กับ9ผลออกที่544นะครับเลข4ไปที่10กับหน่วยเพราะมันเบิ้ลนะครับเบิ้ลเบิ้ลหามหาม5บวก4เท่ากับเลข9นะครับ9บวก5เป็น14อ่ะวันนี้ก็ได้9กับ4ผลออกที่979เลข9นะครับ ไปร้อยกับหน่วย9บวก9เท่ากับ18นะ9บวก9เท่ากับ18ได้เลข8 8บวก5เป็น13นะได้8กับ3ผลออกที่063นะครับ เลข3ไปที่หลักหน่วย <coughs> เนี่ย ตำแหน่งที่มันมานะครับ งวด ที่จะถึงนะครับ0บวก3เป็น0บวก3เท่ากับเลข3 3บวก5เป็น8นะ มันก็ยังได้3กับ8อีกนะครับได้3กับ8ถ้า3ไม่มาก็8มานะ คาดว่างวดนี้นะครับถ้า3ไม่มาก็8มานะ <coughs> เดี๋ยว อันนี้ ทั้งหมดนะครับทั้งหมด 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14งวดนะครับบน2ตัวมาตัว14งวดยังไม่หลุดนะ <coughs> แต่ว่า ถ้าคิด เป็นแบบสูตรเก่าซึ่งมันได้3ตัวนะครับเพิ่มแต้มลดแต้มนี้ มันจะมีหลุดงวดนี้นะครับเนี่ยหลุดเพราะว่างวดที่แล้วนี่บวกกันแล้วมันได้8มันบ่เลขมันก็ได้ดัง82นะครับเนี่ย9บวก9เป็นเนี่ย9บวก9เป็น18ได้8 8แล้วมันก็ต้องเพิ่ม1ลด1นะให้เพิ่ม1ลด1แต่ทีนี้เราก็ซับขึ้นมาให้มันเหลือ2ตัวก็คือ3กับ8นะครับ เพราะนั้น3กับ8ไม่น่าจะหลุดเนาะ เนี่ย <coughs> คิดคนละแบบนะครับแต่มันชนกันที่3กับ8 8กับ3เนี่ย ผมเพิ่มเส้นนี้ก็ได้8กับ3นะได้3กับ8ได้8กับ3แต่ว่าเอา8ไว้ข้างหน้า ให้มัน8มีกี่ตัว3มีกี่ตัวนี่นะ8 1 2 3 4นะครับ8มี4ตัวเลข3มีอยู่1 2 3 4ตัวคือกันนะเพราะฉะนั้น ให้วิ่งตัววิ่งคือวิ่ง3กับตัวรอง8กับบรูตัวใดสีเด่นกว่ากันนะครับระหว่าง8กับ3ทีนี้ <coughs> ผมเอาเลขวินนะครับ ก็คือ ในสูตรของเฮาเนี่ยมีกี่ตัวล่ะมี8มี2มี3มี6มี9นะครับแต่ไอสูตร9กับ6นี่มันหลุดผมคาดว่าสิกลับมาเดิน ซึ่งเดินบ่เดินก็ไม่รู้นะครับเดินไม่เดินไม่รู้เนาะแต่ทีนี้ เอาอย่างนี้ <coughs> เอาตัวนี้เด้อ ก็คือ บวกร้อยมาลัยนะครับเนี่ย ร้อยมาลัยก็คือ9 5 1ให้บวกร้อยมาลัยแบบนี้นะครับ9บวก5เป็น14ได้เลข4 5บวก1เป็น6แล้วก็เอา6บวก4เป็น10ได้เลข0นะ ผมเอา9 5 1ตั้งนะครับแล้วก็บวกร้อยมาลัย6บวกบวกกันลงมา5 9บวก5เท่ากับ14ได้เลข4 5บวก1เป็น6ได้เลข6ก็6บวก4เป็น10ได้เลข0แน่นอนมันออก990นะครับ990ตั้ง990บวกร้อยมาลัยนะครับ9บวก0 9บวก9เป็น18 9บวก0ได้เลข9 9กับ8ได้เลข7 990 ตั้งมันก็ออก097อ่ะ <coughs> วันนี้เขาเรียก0วันนี้เขาเรียก7 097 ตั้ง097บวกร้อยมาลัยนะครับ0บวก9ได้9 9บวก7เท่ากับ16ได้9กับ6 9บวก6เท่ากับ15เลข5นะครับ ออก097ออกมาออก557นะครับเลข5ก็คือตรงนี้ เอา757ตั้งนะครับ757 7บวก5เท่ากับ12 5บวก7เท่ากับ12 2บวก2ได้เลข4ผลออกที่544นะ นั่นแหละเป็นที่มาของ เลขดังนะเดี๋ยวยังไม่ถึง เอา544ตั้งผมเขียนใส่พี่ เดี๋ยวเขียนเส้นใบไหม เนี่ย เอา544ตั้งเนาะ544 544ก็บวกร้อยแบบนี้นะครับ5บวก4เท่ากับ9 4บวก4เป็น8 9บวก8เป็น7ได้เลข7 544แล้วมันมาออกเนี่ย979เลข7นะครับมันก็มานี้ แล้วงวดเมื่อกี้ที่มันดังแล้วมันหลุดนะผมจะบวกให้เบิ้ง9สูตรนี้เขาได้3กับ8เนาะ979ตั้งนะครับ979บวกร้อยนะครับ ร้อยมาลัย9กับ7เป็น6 7กับ9เป็น6 6บวก6เป็น12ได้เลข2นะ แล้วก็9 7 9 9บวก9เป็น18เนี่ย82ซึ่งมันหลุดนะครับงวดที่แล้วที่ว่ามันดังเลข82 82เนี่ยที่มามันเป็นอย่างนี้ <coughs> ทีนี้นะครับก็งวดนี้ก็ตามที่ เฮ็ดให้เบิ่งนะ ถ้าเอาสูตรนี้นะครับ สูตรนี้เด้อ9 7 9 9บวก9เป็นบ่แม่นอันนี้มันเพราะว่า เราต้องเอางวดนี้เอา0 6 3 0 6 3นะอันนี้ก็ตั้ง0 6 3ถ้าบวกกัน ตามอันนี้มันก็จะได้เลข3นะ0บวก3ได้3ซึ่งตามหลักตามปกติที่ใช้กันจะเพิ่มเป็น4ลดเป็น2สูตรนี้0บวก6ได้เลข6 6บวก3เท่ากับ9 9บวก6เป็น15ได้เลข5นะ ถ้า เอาแบบตรงๆไม่มีตัวใดหลุดก็คือ35ครับ นะเอาแบบตรงๆเลยแต่จริงๆสูตรนี้มันก็เคยเพิ่มนะเนี่ย เคยเพิ่มเป็น6กับ7นะครับทายอน แล้วก็สูตรนี้ ถ้าตามหลักมันก็ต้องเพิ่มเป็น4ลดเป็น2นะ2 3 4อีกตัวหนึ่ง แต่เลข3เขาเด่นสุดเพราะนั่น ผมขอเพิ่มเลขอีกตัวหนึ่งก็คือตัวนี้3553เป็นเลขบนนะครับ บ่ได้ปักหลักนะครับ35 53เด้ออีกตัวหนึ่ง แล้วก็38 83อ๋อถ้าเกิดเลข3ไม่มานะครับ ซึ่ง35 35นะครับมันก็คือ8แต้มนะ8แต้ม53กับ3แต้ม58นี่3แต้ม นะครับมันก็เข้าแต้มนะ หรือว่าพี่น้องสิเล่นเลือกหางเดียวหรือว่าอันไปแล้วก็บ่รู้หรือว่าบางท่าน อาจจะลืมสูตรเก่า นะครับซึ่งมันหลุดถ้าเกิดมันกลับมาเข้าก็คือ3553นะแต่อันนี้เป็นตัวเลขที่ผมจับไว้แล้วก็เอาแต้มมาตัดแต่แต้มน่ะ ก็เป็นเพียงอีกแบบหนึ่งนะครับแต้มอาจจะหลุดก็ได้นะครับให้พี่น้องพิจารณานะแต้มอาจจะหลุดก็ได้นะครับ อาจจะออก3 9อย่าง4ก็ได้แต่สูตรนี้ก็หลุด นะเพราะเท่ากันไว้หลายๆแบบ บางท่านก็บอกว่าเลขเยอะเกินไปมันว่ามันทั้งหมดมันก็9 10 11ชุดนะครับ11ชุด อันนี้ก็ต้องขึ้นอยู่กับดวงของพี่น้องนะครับขึ้นอยู่กับดวงของพี่น้องอีกทีนึง นะ สำหรับเลข3ตัว ก็ตามที่บอกเนาะไม่มีอะไรแน่นอน นะครับยังไม่มีอะไรแน่นอนไม่มีใครรู้ว่าจะออกตัวไหนแต่ผมเนี่ยเอาสูตรทั้งหมดเนี่ยเอามาวินกันนะ ซึ่งขาดหาไปตัวนึงผมบ่ได้เอาสูตรเมื่อกี้นี้ใส่ให้สูตรที่ว่าได้เลข5น่ะ งวดที่แล้วมันก็หลุดคือการเกิดมันกลับมาเข่านะครับ35แล้วก็8558แล้วก็เลขพวกนี้ ก็โอเคนะครับคลิปนี้ก็ได้พี่น้องมีความคิดเห็นว่าจังใด เป็นยังไงสูตรนี้ที่เฮ็ดให้เบิ่งใหม่นี่ก็ได้สูตรร้อยบวกหน่วยนี่โอเคบ่ กระชับให้เหลือ2ตัวเนี่ย นะครับ แต่ก่อนมันผมจะใส่เป็น3ตัวนะก่อนหน้านั้นจะใช้เป็น3ตัวนะครับ3ตัวแล้วก็เพิ่มแต้มลดแต้มนะ เนี่ย <coughs> นะก่อนหน้านั้นนะครับก่อนที่เลขก่อนที่สูตรแบบสูตรเนี้ยมันจะดังเนี่ยมันต้องมีการเพิ่มแต้มลดแต้ม นะครับ พอมันเข้าตรงๆมานะครับมันไม่ได้เพิ่มก็ นั่นแหละมันจะได้82งวดที่แล้วนะแต่ว่างวดนี้นะครับถ้าเกิดว่ามันเดินต่อ มันกลับมาเดินนะบางท่าน อาจจะทิ้งไปแล้วมันกลับมาเดิน หางเดียวเลยก็คือตัวนี้นะลองตัวนี้เนี่ยเพราะว่า เลข ให้วิ่ง3กับ8อยู่แล้วนะถ้า3ไม่มาถ้าเกิดว่า5มานะครับ5ก็คือนี่แหละ58 85 53 35นะครับ ตัวเด่นถ้ามันบ่เปลี่ยนไปตาม58เนี่ย ไอ้28คือผมไม่ได้ปักหลักเด้อตัวเลขไม่ได้ปักหลักนะครับ ก็โอเคนะครับคลิปนี้ก็ได้พี่น้องมีความคิดเห็นว่าจังใดก็คอมเมนต์กันเข้ามาทักทายกันเข้ามาได้นะครับ คลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้นะครับสวัสดีครับ